เทศบาลตำบลบางเลน เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีประชากรราว แปดพันสี่ร้อย คน การเข้าถึงสวัสดิการถือเป็นพื้นฐานของประชาชนทุกคนที่พึงได้รับจากรัฐ เพื่อความเสมอภาคของประชาชน เป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางเลน จึงเกิดการรวมตัวของกลุ่มคนจิตอาสา ก่อตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลนขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกองทุนที่จัดโดยคนบางเลน เพื่อคนบางเลน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันบริหารจัดการ มีสมาชิกณวันก่อตั้ง สามสิบสาม คน มีเงินทุนจากการระดม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท และรับการจดแจ้งจัดตั้งเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เลขทะเบียนที่ สี่หนึ่งเก้า ทับ สองห้าห้าสาม ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนายจักรินทร์สาลีผล เป็นประธานกองทุนเป็นคนแรก
แนวคิดในการจัดตั้ง กองทุนสวัสดิการชุมชนของเทศบาลตำบลบางเลน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมและชุมชน มีการแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกันตั้งแต่เกิดจนตาย ดังคำกล่าวที่ว่าพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ ปลาตัวเดียวแกงกินทั้งหมู่บ้าน แสดงให้เห็นถึงการแบ่งปันซึ่งกันและกันของคนในสังคม การสร้างความสามัคคีเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
การสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน มีสองแบบ คือ หนึ่ง สมาชิกแบบรายเดือน ยื่นใบสมัครพร้อมส่งเงินสมทบเดือนละ สามสิบ บาททุกเดือน สอง สมาชิกแบบรายปี ยื่นใบสมัครพร้อมส่งเงินสมทบปีละ สามร้อยหกสิบ บาท ปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน มีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันยี่สิบหก คน มีเงินสะสมทั้งสิ้น เก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ หลักการทำงาน บอกให้เขารู้ ทำให้เขาเห็น ขจัดปัญหาสร้างศรัทธาให้เกิด สวัสดิการที่จัดให้สมาชิกแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ใช้เงินเป็นตัวตั้ง มีหกมิติได้แก่ หนึ่ง มิติด้านพื้นฐาน สอง มิติด้านการศึกษา สาม มิติด้านเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย สี่ มิติด้านประเพณีวัฒนธรรม ห้า มิติด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หก มิติด้านภัยพิบัติ สอง สวัสดิการที่ใช้เงินเป็นเครื่องมือ มี แปด มิติ ได้แก่ หนึ่ง มิติด้านความดี สอง มิติด้านส่งเสริมอาชีพ สาม มิติด้านการสร้างรายได้ สี่ มิติด้านการให้บริการชุมชน ห้า มิติด้านสุขภาพ หก มิติด้านการป้องกันปัญหา เจ็ด มิติด้านการแก้ไขปัญหาชุมชน แปด มิติด้านที่อยู่อาศัย จุดเด่นของกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน หนึ่ง เป็นกองทุนที่เกิดจากการจัดตั้งและดำรงอยู่โดยภาคประชาชน ที่มีจิตอาสาอย่างแท้จริง สอง ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลบางเลนอย่างดียิ่ง โดยวิสัยทัศน์ของท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางเลน ได้เล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มองค์กรภาคประชาชน เปิดโอกาสให้เข้ามาทำงานร่วมกันพัฒนาเทศบาล ให้การสนับสนุนทั้งบุคลากร ครุภัณฑ์ สถานที่ และงบประมาณ
ถ้าถามถึงแนวคิด ในการให้การสนับสนุนกองทุน ก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ดีของรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งผมเห็นว่าประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรง เป็นการบริหารจัดการ ของภาคประชาชนเอง เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมในการคิด การทำงานของทุกภาคส่วน คือประชาชน เทศบาล และก็รัฐบาล หลังจากการจัดตั้งกองทุนแล้วก็ก่อให้เกิดความสามัคคีกันในชุมชน เพราะทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการดูแลกัน มีหลักประกันในชีวิต ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ก็ได้รับการดูแลจากกองทุนด้วย กองทุนมีอิสระในการทำงาน หรือบริหารจัดการได้ด้วยกรรมการของกองทุนเอง โดยกรรมการก็ต้องรับฟังจากความต้องการของสมาชิก ในส่วนของการให้การสนับสนุนงบประมาณเข้ากองทุนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือผมต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนสวัสดิการชุมชน ถ้ากองทุนเริ่มต้นและมีเงินน้อย การจัดสวัสดิการก็จะได้น้อย ไม่ครอบคลุมทุกด้าน ทำให้กองทุนไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากสมาชิก การทำให้กองทุนเข้มแข็งจะมีผลทำให้หาสมาชิกง่าย และเมื่อมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น การบริหารจัดการกองทุนก็จะง่ายขึ้น เพราะมีเงินทุนเพิ่มขึ้น การจัดสวัสดิการ การให้สิทธิประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับด้วย ผมก็เลยสนับสนุนให้หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็คิดว่าจะสนับสนุนตลอดไปนะครับ
สาม มีการเชื่อมโยงบูรณาการการทำงานกับองค์กรต่างๆทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ แบ่งเป็นสองระดับคือ การเชื่อมโยงภายในเขตเทศบาลตำบลบางเลน ได้แก่ วัด เทศบาลตำบลบางเลน ชุมชนจำนวน สิบห้า ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบางเลน สภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางเลน กลุ่มสตรีเทศบาลตำบลบางเลน ห้างเทสโก้โลตัสสาขาบางเลน ชมรมกีฬา โรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลบางเลน กลุ่มอสม อพม สโมสรโรตารี่บางเลน โรงพยาบาลบางเลน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยประสานความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนงานสวัสดิการด้านต่างๆ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและเข้มแข็ง การเชื่อมโยงภายนอกเขตเทศบาลตำบลบางเลน ได้แก่ เครือข่ายกองทุนระดับอำเภอ ระดับจังหวัด มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อเสริมหนุนการทำงานด้านสวัสดิการต่างๆ ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม สอง ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการเชื่อมโยงบูรณาการทั้งภายในและภายนอก เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เป็นการรวมกลุ่มของบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ความหลากหลายของคณะกรรมการที่มาจากทุกภาคส่วน การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีความโปร่งใส ได้รับการตรวจสอบจากสตงทุกปี มีการถอดบทเรียนการทำงานเป็นชุดความรู้ และเผยแพร่ต่อสาธารณะ เช่น เรื่องเล่าจากลุงสมควร ได้รับการยอมรับให้เป็นพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอง ด้านการจัดสวัสดิการแบบองค์รวม จัดแล้วเกิดผลชัดเจนทั้งสองด้าน คือ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สอง ด้านสังคม ลดความเหลื่อมล้ำของคนในชุมชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ต้นปี เริ่มมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางราชการสั่งเข้มงวดกวดขัน เรื่องการจัดประชุมสัมมนา ห้ามนำคนมารวมกันจำนวนมาก สุดท้ายถึงกับสั่งให้งดกิจกรรมที่มีการนำคนมารวมกัน การศึกษาดูงานและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกองทุนสวัสดิการชุมชน ก็ถูกยกเลิกไปด้วย เมื่อสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เบาบางลง ความกระตือรือร้นเรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชนก็หดหายตามไปด้วย แต่ในระหว่างการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้น กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน ไม่ได้นิ่งดูดายแต่อย่างใด กลับมีบทบาทเข้าไปดูแลช่วยเหลือประชาชน ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิกของกองทุนดังนี้ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบางเลน เป็นอาสาสมัครครูกอ เข้ารับการอบรมการทำหน้ากากอนามัยจำนวน เก้า ท่าน ร่วมกันผลิตหน้ากากอนามัยแจกชาวบ้านได้ถึง สามพันเจ็ดร้อย ชิ้น สอง วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซื้ออุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มอบให้โรงพยาบาลบางเลนจำนวน สี่ รายการ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกสิบ บาท ได้แก่ หนึ่ง ปืนอินฟราเรดวัดไข้ หนึ่ง กระบอก ราคา สองพัน บาท สอง ตู้อบสำหรับตรวจเชื้อ หนึ่ง ตู้ ราคา สองพัน บาท สาม แอลกอฮอล์น้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ขวด เป็นเงิน สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท สี่ เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ขวด เป็นเงิน สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท สาม วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริจาคเงิน สองพัน บาท เพื่อสมทบให้เครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชน ท้องถิ่นจังหวัดนครปฐม นำไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้กับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม เพื่อนำไปมอบให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และขอรับความช่วยเหลือ สี่ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริจาคเงินจำนวน สองพัน บาท สมทบให้เครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชน ท้องถิ่นจังหวัดนครปฐม ได้เงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นสามพันสามร้อย บาท น้ำดื่มขวด หนึ่งร้อย โหล นำไปมอบสมทบเข้าโครงการโรคติดต่อ โรงพยาบาลนครปฐม ห้า วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดถุงยังชีพมอบให้เทศบาลตำบลบางเลน นำไปมอบให้กับผู้สัมผัสโควิด สิบเก้า ที่ถูกกักตัวอยู่กับบ้าน จำนวน สิบแปด ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท หก วันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนับสนุนเป็นค่าอาหารกลางวันและน้ำดื่ม แก่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางเลน และคนงานจากวัดกลางบางพระ ที่นำรถลงพื้นที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลบางเลนทั้ง สิบห้า ชุมชน เป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาท
กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริจาคเงิน ห้าหมื่น บาท ให้เทศบาลตำบลบางเลน สมทบกับองค์กรภาคประชาชนอื่นๆ ในเขตเทศบาลตำบลบางเลน ได้เงิน แปดหมื่นสองพันหกร้อย บาท นำไปจัดซื้อถุงยังชีพ มอบให้ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ชุด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน วันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดถุงยังชีพ นำไปมอบให้กับสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลตำบลบางเลน ที่ประสบภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วม จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน เป็นเงิน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท รวมเป็นเงินที่ใช้จ่ายเพื่อดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ทั้งเรื่องโรคติดต่อและน้ำท่วมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่ง การเข้ารับมอบเงินสมทบจากรัฐบาลงวดที่หนึ่ง จากนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล สอง รางวัลองค์กรที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เนื่องในโอกาสวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย สาม ระดับประเทศ รางวัลผู้สรรสร้างความมั่นคงของมนุษย์ ตามแนวคิดของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป่วย อึ้งภากรณ์ คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นว่าเงินหนึ่งบาทที่อยู่กับเราในหนึ่งวัน จะมีค่าสำหรับเราเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะนำไปซื้อหาอะไรได้เลย แต่ถ้าเงินหนึ่งบาทของคนในเขตเทศบาลตำบลบางเลน ที่มี แปดพันสี่ร้อย คน นำมารวมกันในหนึ่งวัน ก็จะได้เงินถึง แปดพันสี่ร้อย บาท กลายเป็นเงินที่มีค่า สามารถนำไปซื้อหาหรือใช้ทำประโยชน์ให้เกิดกับสังคมส่วนรวมได้มากมาย